เมื่อโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนอาหารที่เรากำลังทานก็เปลี่ยนจึงทำให้โอกาสของอาหารที่ทำมาจากโปรตีนแนวพืชที่เรียกกันว่า plant-based นั้นในประเทศไทยมีโอกาสจะโตนะฮะและปีหนึ่งเขาบอกว่าโตถึงประมาณ 16% ซะด้วยซ้ำไปนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ส่วนเรื่องต่อไปที่ผมว่ามันเป็นโอกาสและอนาคตสำหรับของประเทศไทยเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งตอนนี้รัฐบาลเขาก็มีโครงการยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีใช่ไหมฮะนี่ไม่รู้ว่าใช้มากี่ปีผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเป็น S curve จะ S curve L curve V curve ก็แล้วแต่นะครับแต่เชื่อไหมครับว่าเมื่อโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนอาหารที่เรากำลังทานก็เปลี่ยนจึงทำให้โอกาสของอาหารที่ทำมาจากโปรตีนแนวพืชที่เรียกกันว่า plant-based นั้นในประเทศไทยมีโอกาสจะโตนะฮะและปีหนึ่งเขาบอกว่าโตถึงประมาณ 16% ซะด้วยซ้ำไปนะครับ ท่านผู้ชมครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาพูดถึงเรื่องของแนวโน้มเราจะเป็นเรื่องแนวโน้มการทำธุรกิจแนวโน้มของธุรกิจหรือคนที่จะกระโดดเข้ามาในตลาดที่เรียกกันว่า plant-based food คือผมพยายามที่จะหาคำที่คนไทยเข้าใจได้ง่ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็ออกมาเป็นคำไทยที่ดูจะสั้นที่สุดแล้วล่ะก็คือเป็นอาหารที่เราทานกันนี่แหละแต่ผลิตจากโปรตีนพืชเป็นหลัก ปกติเนี่ยอาหารที่เราทานก็มีทั้งโปรตีนจากสัตว์แล้วก็โปรตีนจากพืชถูกไหมฮะแต่พักหลังๆเราก็จะเห็นว่าแหมเนื้อชิ้นนี้ถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าเนื้อจริงแต่จริงมันทำมาจากโปรตีนพืชเหมือนในยุคสมัยหนึ่งใช่ไหมครับที่เราพอบอกว่าเราอยากกินเจและในที่สุดเราก็เจอยุคสมัยใหม่ของการทานเจโดยการที่เอาในส่วนของแป้งเนี่ยมาทำมาปั่นนะครับมาปั้นจนกระทั่งแหมมันดูเหมือนกับคล้ายกับเป็นเนื้อชิ้นเนื้อหมูขึ้นมาเลยอย่างนั้นเป็นต้น ส่วนคุณภาพของโภชนาการนั้นก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่งนะฮะทีนี้ธุรกิจที่เรียกกันว่าอาหารที่ผลิตจากโปรตีนพืชหรือ plant-based เนี่ยนะครับทำไมจะกลายเป็นอนาคตของโลกนาทีนี้ทั่วโลกนิยมอย่างมากๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะแม้ว่าจะยังไม่ได้กลายมาเป็นสัดส่วนอาหารหลักที่จะทดแทนหรือดีไม่ดีในอนาคตจะกลายเป็นอาหารที่ทดแทนกับพวกชนิดที่เรียกว่าเป็นอาหารสัตว์เนื้อจริงๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นขึ้นอยู่กับว่าที่สุดโลกเปลี่ยนไปเร็วช้าแค่ไหนนะครับจากการสำรวจเขาบอกงี้ว่าคือผู้บริโภคนะไม่ใช่น้อยๆด้วย 47% เลยนะครับนี่เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย 47% เนี่ยชอบทานพวกอาหารแนวโปรตีนพืชอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งแสดงว่าเริ่มมีการลอง นะเริ่มมีการจะเปลี่ยน นะฮะ 47% เนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งหนึ่งในเมนูนั้นจะมื้อไหนไม่รู้จะต้องมีรายการอาหารที่ทำมาจากโปรตีนจากพืชนะครับแม่บ้านอาจจะไม่บอกก็ได้พ่อบ้านอาจจะไม่บอกก็ได้นะครับแต่ว่าลองทำดูลองทานกันดูเนี่ยนะฮะและสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยปรากฏว่าเมื่ออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งคนเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยนะตัดสินใจลอง และถ้าลองแล้วได้ไปต่อไอ้จำนวนนี้จะเหลือเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับซึ่งในปี 64 เนี่ยนะครับ ตลาดที่ทำอาหารมาจากโปรตีนพืชหรือ plant-based food ทั่วโลกเนี่ยนะฮะมีมูลค่าสูงมาก 23,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วโตข้ามปีจาก 63 ถึง 64 นี่ขนาดเป็นปีโควิดเนี่ยถึง 4.7% ทั่วโลกเนี่ยอาหารแนวนี้เนี่ยโตมาประมาณร่วมๆเกือบ 15% เพราะฉะนั้นไม่ใช่เล่นๆและถามว่าโลกใบนี้ทวีปนี้ภูมิภาคไหนชอบทานอาหารแนวพืชโปรตีนหรือว่า plant-based ผลก็ปรากฏว่าเอเชียเนี่ยแหละครับสัดส่วนของการทานอาหาร plant-based เรียกว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยในเอเชียมาอันดับหนึ่งเลยถึง 41.4% ยุโรปเนี่ย 28% อเมริกาเหนือที่มีประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังทานกัน 23% นะครับและถ้าดูจากการโตเฉลี่ยเนี่ยนะฮะแสดงว่าแนวโน้มของตลาดอาหารที่ทำมาจากโปรตีนพืชหรือ plant-based foods เนี่ยปีหนึ่งจะโตอยู่ประมาณ 16.4% จากนี้ไปจนถึงปี 2030 อันนี้เราอยู่ 2022 ก็ตีสักอีกประมาณ 7 ถึงเท่าไหร่ 8 ปีที่ตลาดเนี่ยโตถึง 16% เอาละถ้าเห็นอย่างเงี้ยคนที่ทำธุรกิจก็ดีดลูกคิดก็ได้แล้วว่าปีละ 16% มูลค่าตลาดอย่างนี้ใช้ได้นะครับแล้วแถม ตลาดผู้บริโภคหลักๆจากการสำรวจตรงนี้อยู่ในเอเชียอีกต่างหากไม่ไกลไม่ไกลค่าขนส่งเองก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายจึงกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนนั้นกระโดดเข้ามาเล่นในวงการนี้นะครับสิ่งสำคัญถ้าถามว่าแล้วคนไทยมีสิทธิ์กระโดดจะลงเล่นได้ไหมมีฮะ เราเห็นชัดนะครับว่าณขณะนี้โลกนี้เต็มไปด้วยผู้สูงอายุขึ้นไปเรื่อยๆทุกวินาทีต่อไปนี้ ถ้าผมใช้คำว่าโลกใบนี้แก่แล้วคงไม่ผิด โลกใบนี้สูงอายุแล้วก็คงจะไม่ผิด แม้จะมีรุ่นใหม่ๆขึ้นมาแต่ทดแทนไม่ทัน โลกใบนี้ต่อไปจะเต็มไปด้วยผู้สูงอายุนั้นเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งไม่ต่ำกว่า 40% ของพลเมืองประชากรทั่วโลกอาจจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยซ้ำไปภายในถึงปี 2030 เมื่อเป็นอย่างนี้จะตามต่อด้วยเรื่องอะไรครับ เมื่อแก่แล้วจำนวนมากขึ้นแสดงว่าอายุยืนขึ้นสนใจกับเรื่องของอาหารที่มีเรื่องของการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นสิ่งสำคัญต่อไปเราก็จะพบว่าจำนวนของสัตว์ที่เลี้ยงก็จะพบเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดอยู่เป็นประจำและอาจจะถี่มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องปริมาณและราคาของเนื้อจริงๆต่อมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าความไม่แน่นอนและความเสี่ยงจากเรื่องของอะไรฮะ climate change หรือที่เรียกกันว่าโลกร้อนมีผลทำให้กำลังการผลิตและผลผลิตเนื้อจริงๆเนี่ยนะครับประสบปัญหาอยู่ตลอดเวลา จากปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันกลายเปลี่ยนไปเป็นปัจจัยบวกสำหรับของคนที่จะทำ plant-based food จริงๆนะครับเพราะ plant-based food นั้นเป็นโปรตีนจากพืชพืชในปัจจุบันนี้สามารถที่จะปลูกหรือสามารถเร่งผลผลิตต่างๆนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ที่บนพื้นดินหรือในดินอีกต่อไปมีพืชหลากหลายชนิดครับที่สามารถเลี้ยงและก็สามารถให้ผลผลิตภายใต้แสงนีออนหรือแสงไลท์อะไรที่ดีๆนั่นเองครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือทัศนคติแล้วก็อะไรฮะวิธีคิดของคนเริ่มปรับไปพึ่งหาอาหารที่เป็นสุขภาพและยามากกว่าอาหารที่ให้แต่ความอร่อยแล้วก็ประเดี๋ยวประดาวเพียงแค่แต่ละมื้อเท่านั้นเองนะฮะแต่สิ่งสำคัญตอนนี้ที่ยังเป็นประเด็นอยู่ก็คือว่าเมื่อมันใช้การทดลองวิจัย ให้เกิดพืชที่มาจากโปรตีน มันก็เลยกลายเป็นสิ่งสำคัญว่ายังใช้ต้นทุนที่สูงอยู่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอาหารแนวประเภท plant-based foods หรือที่เรียกว่าผลิตมาจากโปรตีนพืช นาทีนี้อาจจะยังมีราคาสูงอยู่นะฮะ ก็ทำให้หลายคนก็ดูกันว่าลองแต่ยังไม่กล้า หรือกล้าแต่ยังไม่ติดใจสักทีเดียว เพราะยังติดในเรื่องของราคาและ taste หรือรสชาติที่เราคุ้นกับการที่เรากินโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เป็นๆมาเป็นเวลาช้านาน กว่าจะเปลี่ยนก็คงจะยากนะฮะแต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเลย เพราะตลาดโตปีนึงถึงกว่า 16%ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ฝากเราท่านๆนะฮะเพื่อที่จะได้ดูว่าที่สุดแล้วเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีโอกาสในการที่จะทำธุรกิจหรืออะไรยังไงกันต่อไปในอนาคตเพราะโลกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะครับ